อ่ะมาช่วยกันจับโจรกันหน่อยค่ะเขามีรางวัลนำจับให้
อืมครับ
5,000 บาทค่ะ
อ๋อทำอะไรครับ
ดูกันเลยค่ะเผื่อจะได้รางวัลนะคะเพราะว่าเจ้าของเขาบอกว่าทำใจไม่ได้เลยมีโจรมา2คนมาดูลาดเลาก่อนตอน
อืม
4:07 น.ของวันที่ 21 พฤษภาคมค่ะมากันผู้หญิงคนผู้ชายคนรูปร่างเป็นอย่างนี้นะคะใส่เสื้อผ้าตามนี้
อ้อ เออครับ
ขับมอเตอร์ไซค์มาค่ะแต่หลังจากนั้นวนรถไปค่ะ Honda Wave สีขาวไม่ทราบเลขทะเบียนน่าจะเป็นทะเบียนของกทมนะคะหายไปปุ๊บเหลือผู้ชายคนเดียวเดินเข้ามาในร้านนี้ค่ะ
อืมครับ อืมครับ
ร้านนี้เป็นร้านสะดวกซักนะคะร้านนี้เนี่ยเจ้าของร้านเขาชอบพระเครื่องเขาก็มีรูปหลวงพ่อกวยแล้วก็มีรูปหล่อหลวงพ่อกวยองค์เล็กๆๆๆๆบูชาไว้ค่ะเหมือนจะรู้ว่าเขามีของเอาเลยค่ะเอาเก้าอี้พลาสติกมาแล้วก็เหยียบขึ้นไปบนหิ้งพระมีพระเครื่องอยู่แล้วก็มีรูปที่เจ้าของร้านเขารักมากเนื่องจากว่าเป็นมงคลกับร้านเอาไว้เรียกลูกค้ามาหยิบไปต่อหน้ากล้องวงจรปิดแบบนี้เลยค่ะเห็นกันชัดๆจริงๆเจ้าของร้านเนี่ยเขากลัวขโมยมากนะคะเขาติดกล้องวงจรปิดไว้ตั้ง10กว่าตัวแหมก็เห็นภาพกันชัดๆแบบ HD อย่างนี้แต่ของไปซะแล้วค่ะ12ตัวที่ติดไว้จับได้ทุกมุมแม่เอาภาพหลวงพ่อกวยไปด้วยค่ะ
อืมครับ อ๋อครับ อืม อืม
ตอนนี้ไปแจ้งความที่สภ.บางกรวยแล้วแต่มันไม่มีความคืบหน้าอะไรก็เลยเอาหลักฐานมาช่วยแชร์กันแล้วบอกด้วยว่าไม่ได้ให้ดูเปล่าค่ะ
ครับ เออ
มีรางวัลนำจับให้ด้วยใครที่แจ้งเบาะแสนำไปสู่การจับกุมได้เอาไปเลย 5,000 บาทถามว่าค่าเสียหายเยอะไหมก็เป็นมูลค่าทางจิตใจละค่ะพระเครื่องกับรูปนั้นถ้าตีเป็นเงินก็ 3-4 พันบาทแต่รางวัลนำจับ
อืมครับ
5,000 เอาไปเลยเพราะว่าตอนนี้เจ็บใจมากอยากได้ของคืนรวมทั้งรู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะเพราะว่าดูให้ดีๆนะคะในร้านยังมีของมีค่าอีกหลายอย่างมีเตารีดมีเครื่องซักผ้ามีโต๊ะเก้าอี้เนี่ยพี่เขาก็มาชี้ว่าเนี่ยร้านสะดวกซักของผมที่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปค่ะก็เลยมาแจ้งความนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นที่ที่คนเขาผ่านไปผ่านมาเยอะค่ะอยากจะให้มันมีความปลอดภัยหน่อยนะคะ
อ๋อ อื มครับ เออ
ผู้ที่เกิดเหตุแบบนี้ก็ใจไม่ดีตามๆกันค่ะตอนนี้ไปโพสต์ไว้ที่
อืม
Facebook นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีค่ะที่ร้านออโตริตั้งอยู่บริเวณถนนอัจฉริยะประสิทธิ์ตำบลมหาสวัสดิ์อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีเป็นหูเป็นตากันนะคะเพราะว่าแถวนั้นเขาบอกว่ามันขโมยชุมจริงๆเลยอยากให้ตำรวจสน.บางกรวยช่วยด้วยเร็วๆค่ะ
อืมครับ อืม อื มครับ อ๋อ อืม
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง